สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอพี่ที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวก energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ คนที่ติดตามเก่าคนที่นำรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณา แต่ถ้าข้ามโฆษณาก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำนะคะ เกี่ยวกับนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ โชคชะตาโชคชะตาจะทลายกำแพงใดออกไปจากคุณและจะนำพาสิ่งใดมาให้คุณ ภายในเจ็ดวันนี้ โชคชะตาจะทลายกำแพงใดออกไปจากชีวิตคุณ และจะนำพาสิ่งใดมาให้คุณนะคะ เราใช้ไพ่ทาโร่วิชทาโร่นะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะนะคะ มาค่ะ ขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอ โอเคค่ะนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะนะคะ ขอให้ทุกคนช่วงแม่หมอสับไพ่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ ว่าอยากให้โชคชะตาของคุณนะคะ ได้ทลายกำแพงสิ่งใดออก และให้คุณได้เจอสิ่งใด นั่นเองภายในเจ็ดวันนี้นะคะ สินถ้าใครมาดูหลังจากนี้ก็นับไปอีกเจ็ดวันก็ได้นะคะทุกคนนะคะ ใช่ไหมนะคะ มาค่ะนะคะอุ๊นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ มาค่ะ มาดูนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ คุณจะทะลุกำแพงใดนะคะ ชีวิตคุณโชคชะตาจะนำพาให้คุณได้ทะลุกำแพงใดนะคะ ทุกคนนะคะ กำแพงด้านการเงินนะคะ กำแพงด้านการเงินการงานนะคะ ความมั่นคงในชีวิตราชินีถือไม้เท้า นั่นเอง King of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้า คุณจะได้โอกาสใหม่ๆ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ แน่นอนคุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ หรือว่าในได้ตำแหน่งงานใหม่ๆ คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น คุณจะได้เฉิดฉายในวงสังคมในแวดล้อมของคุณมากขึ้น คุณจะมีเงินเก็บเงินออม บางคนจะได้นำเงิน คุณจะทลายกำแพงนะคะ ด้านการเงินของคุณ นั่นเองค่ะ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม เงินจะหลั่งไหลเข้ามา เหมือนคุณปลูกทรัพย์นะคะ ทรัพย์แล้วกลายเป็นเงิน ทรัพย์คือต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วเงินคือดอกและผลของมัน นั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ เรามาดูนะคะว่านะคะ ตอนนี้นะคะ คุณจะทลายกำแพงใด และสิ่งใดจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ คุณเข้ามาดูตอนไหนก็นับไปอีกเจ็ดวันนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ มาค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน มาดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะ ปัญหานะคะ ช่วงนี้คุณคุณจะทลายปัญหาอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานที่การงานไม่ลงตัวมีความทะเลาะเบาะแว้งบางคนนะคะ โอ้โห ทะเลาะมีการนินทาใส่ร้ายป้ายสีกันต่างๆนานา ซึ่งตอนนี้คุณเจออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นตอนนี้คุณกำลังจะปัญหาที่ใหญ่หลวงก็คือ เขาเรียกว่าลิ้นกับฟัน ลิ้นกับฟันมันเจอกัน ลิ้นเป็น เป็น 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 เป็นอะไรนะ กระดูก ลิ้นเป็นกระดูก อ๋อ อะไรไม่รู้อ่ะ เออ ช่างมันเถอะนะคะ เป็นกระดูกไม่มีกระดูกอะไร อะไรนี่แหละ <laughs> จำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอานะคะ น้ำลายของคนอื่นมาเป็นราคาในชีวิตคุณ อย่าเอาน้ำลายคนอื่นมาเป็นราคาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้อง หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าลูกค้าของคุณ ถ้าคุณทะเลาะกับลูกค้า มันไม่มีทางดีหรอกค่ะ ถึงคุณชนะไป คุณก็เสียลูกค้าคนนั้นไป นั่นเองและคุณไม่สามารถเรียกร้องให้เขากลับมาซื้อสินค้าคุณอีก เพราะฉะนั้นลูกค้าคือพระเจ้า แต่ถ้าคุณทะเลาะหรือว่าคุยกันไม่รู้เรื่องกับเพื่อนในที่ทำงาน ปัญหาที่ดีที่สุดคือการเดินออกมานะคะ ไม่ต้องไปสนใจอย่าไปให้ราคากับเขาเท่านั้นเองนะคะ แล้วคุณจะเจอความสุขนะคะ ถ้าเป็นปัญหาในเรื่องความรักนะคะ ปัญหาในเรื่องความรักนะคะ ลิ้นกับฟันนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเลือกจะเจอคนรักคนนี้ คุณก็ต้องยอมรับ แต่ถ้าปรับตัวเข้าหากันไม่ได้ ก็มีโอกาสเลือกใหม่ ก็เลิกแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าความรักก็จะเข้ามานะคะ การงานอาจจะเป็นปัญหา แต่ความรักจะเข้ามาคือสองถ้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ทุกคนนะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องงานเข้ามา คุณจะจัดระบบระเบียบได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ การงานของคุณ คุณจะจัดระเบียบได้ เพราะคุณมีวาจา เพราะคุณเก่งในด้านเจรจาต่อรอง ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องงานเคลียร์งานไม่ลงตัว คุณพูด คุณมี อี คิว ไอ คิว ในการเจรจาอยู่แล้ว คุณมีทักษะในการโน้มน้าวจิตใจคนอื่นอยู่แล้ว เราคุณเคลียร์ได้นะคะ และถ้านะคะ ผู้หญิงคุณจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนเป็นพ่อม่ายนะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือว่ามีพันธะมาก่อน นั่นเองนะคะ เข้ามาตีชิดสนิทสนมกับคุณนั่นเองค่ะนะคะ ทลายที่คุณกำลังจะพังลงคือทลายด้านความรักนั่นเองนะคะ และนะคะ มันจะเป็นคลื่นที่โหมกระหน่ำเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ ปัญหาที่ถาโถมของคุณ มันจะมาลายหายเหมือนคลื่นซัดชีวิต ซัดอุปสรรคปัญหาให้ออกไปจากชีวิตคุณ นั่นเองนะคะนะคะ นี่คือนะคะ แทนที่จะทลายกำแพง นี่คือคลื่นซัดเลยค่ะ คลื่นซัดนะคะ ออกจากไปจากชีวิตคุณทลายกำแพงที่มันฝังแน่นในชีวิตคุณตั้งแต่เด็กจนโตที่คุณแบบว่าไม่ยอมให้มันหลุดออกไปจากคุณ มันกัดเกาะเซาะกินชีวิตคุณมันเนิ่นนานตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเองนะคะ คือชีวิตที่ลำบากยากเข็ญชีวิตที่คุณนี่แหละเป็นคนทำเองนะคะ แล้วทุกคน ทุกคนนะคะ โอกาสเราบอกเลยคุณจะได้เจอคนรัก นี่คืออะไรคะ คนรักเป็นคู่ soulmate คู่ destiny นี่คือ Two of Cups ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้เจอผู้ชายหล่อรวยมีชาติมีตระกูล เป็นรักแท้รักที่หาคนเจอ แต่เป็นรักต่างวัยนะคะ นี่คือ The Lover นะคะ คุณจะได้เจอนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการงาน การงานจะนำพาให้คุณนะคะ ได้เจอนะคะ ได้เจอคนรักนั่นเองนะคะ บางคนนะ บางคนนะคะ แล้วไงต่อคะ คุณจะทลายกำแพงด้านความรัก บางคนนะคะ โอ้โห ไม่มีรัก ป้าแก่แล้วลูกเอ้ย ป้าไม่อยากมีรักอะไรเงี้ย ไม่มีรัก อ่า อาจจะมีหลานก็ได้นะคะ ลูกชายลูกสาวอาจจะแบบว่ามีคู่รักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโชคสัตว์สองเท้านั่นเองนะคะ และบางคนนะคะ คือไม่เคยมีรักมานานแล้ว เป็นแบบโอ้ยหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย อยู่ตัวเองก็ชิลๆ แต่มันคือจังหวะชีวิตที่ความรักจะพัดผ่านเข้ามาเหมือนคลื่นที่พัดทลายกำแพงจิตใจของคุณที่คุณปิดกั้นนะคะ ไม่ให้ตัวเองได้รับความรัก ไม่ให้ตัวเองได้รับโอกาสดีๆนะคะ ให้เจอผู้ชายดีๆ ให้เจอผู้หญิงดีๆ คุณจะเจอผู้ชายที่ดี ผู้หญิงที่ดี นั่นเองค่ะ ทุกคน แล้วคุณจะมีความสุขเหลือๆ ความสุขล้นๆ ความสุขช่ำๆ ชีวิตคุณบางคนนี่คือคู่ที่แท้จริงของคุณนั่นเองนะคะ คุณจะทลายความรัก The Magician สวรรค์ประทานค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ จังหวะชีวิตมันคือโชคชะตา บางคนเป็นม่ายนะคะ หย่าร้างกันมาแต่คือโชคชะตาจะนำพาให้คุณได้เจอคู่แท้คู่โซเมตของคุณ นั่นเองคู่ที่มีด้ายแดงนะคะ จูนติดกันนั่นเองค่ะ แล้วครอบครัวของคุณจะมีความสุข แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะชีวิตที่เคยทะเลาะกันทุกวันทุกวันไม่มองหน้ากันไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ การเงินของคุณนะคะ และนะคะ เมื่อคุณมีความสุขเติมเต็มความสุขตัวเอง การเงินก็จะเข้ามาคุณขัดสนเรื่องเงิน การเงินก็จะเข้ามาหาคุณ คุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงิน หกเหรียญนั่นเองนะคะ คุณจะได้ถ้าใครนะคะ ถ้าใครขัดสนเรื่องการเงิน ทลายกำแพงนะคะ กำแพงจะทลาย โชคชะตาจะนำพาให้คุณได้มีได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงิน เพราะคือ The Magician ยังไงคุณก็ได้รับการช่วยเหลือแน่นอนค่ะ ทุกคน คุณกำลังจะก้าวออกมานะคะ ก้าวออกมาจากกำแพงที่คุณนะคะ ฝังตัวเองไว้ ขังตัวเองไว้นั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณทลายกำแพงได้แล้ว กำแพงทุกกำแพงที่คุณตั้งไว้นะคะ คุณได้ตี ตีทลายกำแพงนั้นออกมาหมดแล้วค่ะนะคะ แล้วตอนนี้คุณกำลังก้าวหน้ากำลังจะเดินก้าวออกไป ก้าวออกไปเพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่หนทางแห่งความสุขแห่งที่คุณต้องการอิสระเสรี คุณต้องการปรารถนาสิ่งใดเล่านะคะ ชัยชนะ ตอนนี้นะคะ สิ่งต่างๆกำลังเดินทางมาหาคุณ คุณได้ทลายกำแพงภายในเจ็ดวันนี้ อุปสรรคปัญหาในด้านการงาน ในด้านการเงินที่คุณเจอ คุณจะได้หลุดพ้น คุณกำลังจะได้เดินก้าวออกมา และมันคือก้าวที่เร็วที่สุด เพราะคืออัศวินถือดาบนั่นเองนะคะ อัศวินที่มีความมุ่งมั่นความทะเยอทะยาน ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นความทะเยอทะยาน ความเชื่อมั่นในตัวเอง นั่นเองค่ะ ไม่มีความเกรงกลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรทั้งนั้น สามเหรียญ และนับจากนี้นะคะ ชีวิตคุณจะไม่มีความอับเฉา กะความรักจะเข้ามา การเงินเมื่อคุณรักตัวเอง ครอบครัวคุณคุณก็จะมีความสุขนะคะ และสามเหรียญ บางคนนะคะ จะได้มีการเจรจาต่อรองกับใครสักคน เรื่องการเงินหรือว่าการดีลเรื่องเงินเดือน นั่นเองนะคะ ถ้าใครไปสมัครงานใหม่หรือว่าทำธุรกิจกันนะคะ มีหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนจากหุ้นส่วนที่ดีกว่าเดิม นั่นเองนะคะ สมมุติว่าเขาให้คุณสามสิบ ดิวไปดิวมา คุณได้ห้าสิบ ครึ่งต่อครึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน ปัญหาทุกอย่าง ปัญหาคุณจะทลาย ปัญหาเรื่องการงานที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานหรือใครก็ตาม คุณจะจัดระบบระเบียบ คุณจะทลายใจของทุกคนได้ คุณจะกอบกู้เอกราชนะคะ ในด้านการงานของคุณได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ การเงินก็จะเข้ามานะคะกำแพงที่คุณปิดกั้นคุณปิดกั้นไม่ให้เงินเข้ามา เพราะคุณบอกว่าเมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะรวย เมื่อคุณปิดกั้นเรื่องการเงิน การเงินก็จะไม่เข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณมีคำว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่แสดงว่าคุณยังไม่ได้รับ ถ้าคุณบอกว่า อุ๊ย ฉันได้รับเงินเท่านี้ขอบคุณเงินนะ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ตื่นเช้าขึ้นมาให้ขอบคุณตัวเองก่อนนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเราเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาเราจะพูดทุกครั้งทุกคลิปเลยนะคะ ให้ขอบคุณตัวเองก่อน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลคุณเป็นอย่างดี ขอบคุณนะคะ ลูกค้ามหาเศรษฐีที่วางไว้วางใจ ขอบคุณสมองอัจฉริยะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายคุณนั่นแหละค่ะนะคะ ต่อค่ะ การเงินของคุณสี่เหรียญนับจากนี้นะคะ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม คุณจะใช้เงินเป็นเงินที่ได้มา คุณจะเห็นคุณค่าของเงินมากยิ่งขึ้น เพราะที่ผ่านมาคุณใช้เงิน คุณใช้ใจ คุณเป็นชอบสายเปย์นั่นเองนะคะ นับจากนี้คุณจะรู้จักใช้เงิน นำเงินไปใช้แบบไหนแบบไหน คุณจะรักเงินมากยิ่งขึ้น นั่นเอง เมื่อคุณรักเงิน เงินก็จะยิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ ทุกคน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณนะคะ เป็นคนที่นะคะ ใจบอบบาง ใจดีกับคนอื่น แต่ใจร้ายกับตัวเอง The High Priestess บางคนนะคะ เป็นคนฮิวใจคนอื่นได้ แต่ฮิวใจตัวเองไม่เป็น นั่นเองไม่รู้ว่า เพราะว่าทุกคนมองว่าคุณอ่ะเป็นคนเก่ง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ทุกคนจะมองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนเข้มแข็งยังไง คุณถึงแม้คุณจะเจอปัญหาหนักหนา คุณก็เอาตัวรอดได้ ทั้งที่จริงแล้วคุณไม่ใช่เลย คุณอ่อนแอมากๆ เพราะฉะนั้นมีเรื่องอะไรนะคะ เล่าให้คนอื่นฟัง อย่าเก็บไว้ ถ้าเก็บไว้นานๆ มันจะเป็นเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ เออ ขอพูดคำนี้เลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราเจออาจารย์ที่ทำงานนั่นแหละค่ะ นะคะ เขาทำงานหนักจนไม่มีเวลา แล้วอยู่ดีๆ เขาก็นั่นแหละค่ะ เส้นเลือดในสมองแตกนะคะ อีกท่านหนึ่งก็ การเป็นอาจารย์ไม่ใช่ว่า การเป็นอาจารย์ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขนะ บางคนบอกเป็นครูเป็นอาจารย์สบายจะตายอะไรอย่างเงี้ย เราบอกเลยไม่ใช่เลยค่ะนะคะ ต้องคิดตลอดเวลาถึงจะปิดเทอมถึงอะไรก็ตามนะคะ เราบอกเลยโคตรเหนื่อยเลย ใช้ปากแปดชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมงเนี้ยทุกคนบางทีอ่ะนะคะ ต้องแบบโอ้ยพอเลิกงานแล้วบางทีผู้ปกครองแชทมาหาอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ ต่อค่ะนะคะ บางทีนักศึกษาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราสอนก็แชทมาหาแบบเนี้ยค่ะ ทุกคนต่อค่ะ ชัยชนะ คุณจะทลายกำแพงทุกสิ่งทุกอย่างได้ นั่นเองความสำเร็จจะเข้ามาเยือน ความสำเร็จในด้านไหนคะ เพราะว่ามันคือความสำเร็จนะคะ หนึ่งดาบกว่าที่คุณจะชนะทลายกำแพงจิตใจของคุณในด้านการงานการเงินได้ มันก็โอ้โหหนักหนาสาหัส คุณจะทลายกำแพงความสำเร็จนี้เกิดจากตัวของคุณเองนะคะ ไม่ใช่ใครอื่นนะคะ ไม่มีใครช่วยคุณได้ นอกจากตัวคุณ นอกจากครอบครัวคุณ ถ้าคุณมีครอบครัวก็ปรึกษาครอบครัวนะคะ ต่อไปค่ะ ความสำเร็จนี้เกิดจากอะไรและสิ่งใดจะได้เข้ามาในชีวิตคุณคะ ทุกคน ความสุข รักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ๆ หกถ้วยนั่นเองความสุขความรักครั้งใหม่ความอิ่มเอม บางคนนะคะ ความสำเร็จครั้งนี้เป็นความสำเร็จเหมือนชีวิตใหม่ที่คุณตอนเด็กๆคุณเล่นขนมขายของนะคะ ขายกับหม้อข้าวหม้อแกงคุณมีความสุขไหมคะ มีความสุขนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เล่นกับน้ำฝนอย่างเงี้ย แล้วนะคะ แปลว่าบางคนจะได้รับนะคะ เงินจากลูกหนี้ที่ลูกหนี้เขาเอามาคืน อย่าลืมว่าลูกหนี้ที่เขามายืมคุณ เขาก็กำลังหาอยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนจะได้เจอรักครั้งเก่า บางคนจะได้ความสำเร็จก็คือรักครั้งเก่าจะกลับมา แต่ถ้าคุณไม่รักนะคะ คนรักครั้งใหม่ก็จะเข้ามาแต่เป็นรักต่างวัยนะคะ อาจจะไล่เลี่ยกันก็ได้ อาจจะอยู่เหลื่อมล้ำกันก็ได้นะคะ นะคะ การงานของคุณนับจากนี้สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ การงานของคุณนะคะ งานคุณจะตั้งตัวได้ คุณจะตั้งหลักได้ ที่มีปัญหาเรื่องงานนะคะ นับจากนี้ชีวิตคุณปัญหาเรื่องงานคุณจะตั้งหลักได้ค่ะ เหมือนชีวิตที่ตอนนี้ คุณผ่านช่วงผ่านโปรแล้วนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อคะ ไพ่อยากบอกอะไรคะ ภายในเจ็ดวันนี้ การงานบางคนจะผ่านโปรนะคะ ฝึกงานหรือว่าทำงานใหม่ได้บรรจุนั่นเองค่ะ ความสุขนะคะ เก้าถ้วย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขจุกๆเต็มๆ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับภายในเจ็ดวันนี้ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ มีบริวารนะคะ บริวารที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน เขาก็จะเข้ามาเข้าใจคุณมากขึ้น ครอบครัวคุณจะมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน อย่าลืมว่าการงานของคุณจะเข้ามาเร็วมาก เพราะคุณเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วนะคะ คิดเร็วทำเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นการงานของคุณมันจะก้าวกระโดด คุณจะมีความสุขในการทำงาน เมื่อมีความสุขทำงานในการทำงาน การเงินก็จะเข้ามาจริงไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่ คุณมีความสุขในการทำงาน คุณจะเหมือนว่าเฮ้ยชีวิตทำไมมันเร็วจังวะ วันนี้ทำไมมันเร็วจังวะ ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข คุณจะคิดว่าทำไมเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน นั่นเองค่ะ ทุกคนนะคะ การงานให้ระวังนะคะ การงานนะคะ ให้ระวัง นะคะ มีมีมิตรก็มีศัตรูนะคะ อยู่กับเพื่อนให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังคำพูด นั่นเองนะคะ นี่คือกฎที่ขนเบ้ง เห็นเล่าปี่กับขนเบ้งเขาคุยกันไหมคะ แม้เขาจะแบบว่าต่างคนรู้ดินรู้ฟ้านะคะ ต่างคนก็รู้ดินรู้ฟ้าโจโฉกับเล่าปี่เขาคุยกัน เราคิดว่าโอ้โหใช้ชั้นเชิงวิทยายุทธคุยกัน คุณก็อย่างนั้นแหละค่ะ เพราะว่าประสบการณ์มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง นั่นเองคุณจะทะลุกำแพงนะคะ สิ่งต่างๆ คุณจะจะอ่านใจคนออก เข้าใจคนมากขึ้นนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน สิ่งใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ของคุณจะเริ่มเปิดเผยให้คุณเห็น คุณจะทลายกำแพง โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จในธุรกิจที่คุณลงทุนลงแรงไป โอกาสใหม่ๆ คุณจะมีงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามา บางคนนะคะ ตกงานก็จะได้งาน นี่คือหนึ่งไม้เท้านั่นเองนะคะ นะคะ ต่อค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ แล้วไงต่อนะคะ ทุกคน ธุรกิจใหม่แล้วบางทีนะคะ บางคนนะ เราบอกเลยว่าชีวิตคุณจะทลายกำแพงแล้วก้าวกระโดดขึ้นสู่สูงสุด ขึ้นสู่สูงสุด เมื่อคุณขึ้นสู่สูงสุด ก็คือเป็นนายของตัวเองนั่นเอง บางคนจะได้ทำงานกับนะคะ เจ้าของบริษัทที่เป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะคะ บางคนจะได้เดินทางธุรกิจของคุณการงานของคุณ ถ้าใครสมัครงานคุณจะได้งานเป็นคนชาวต่างชาติ ได้ทำงานกับคนชาวต่างชาติ บางคนจะได้คู่รักเป็นชาวต่างชาติ นั่นเองนะคะนะคะ การงานของคุณจากที่เคยมีปัญหานะคะ หรือว่าคุณตกงานคุณก็จะได้งาน คุณได้เดินออกมาจากจุดที่นะคะ ขัดสนเรียบร้อยแล้วนะคะ ชีวิตของคุณมันก้าวกระโดดอย่างเหลือเชื่อ นั่นเองค่ะ งานใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆ บางคนจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจเลยนะคะ ธุรกิจของคุณนับจากนี้ มันจะมีแต่ความว่ารุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ร่ำรวย นั่นเองค่ะ เราจะไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ นะคะ The Emperor นะคะ ชีวิตความมั่นคง มั่นคง คุณจะทลายภายในเจ็ดวันนี้ คุณจะทลายทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองนะคะ Hermit เรียนรู้อยู่กับตัวเองนะคะ เมื่อคุณไม่ไม่อ่อมไม่ยมนะคะ ไม่อ่อมไม่ยม คุณได้เรียนรู้ตระหนัก แล้วสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณง่ายมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอ่อมคุณยมนะคะ คุณไม่ฮิวใจตัวเอง คุณก็จะไม่ทลายกำแพงในโชคชะตาของคุณแม้โชคชะตาจะนำพาสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ มาให้คุณก็ตาม นั่นเองนะคะ ปัญหาทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะ ขึ้นอยู่กับคุณอย่างเดียวเลยนะคะ ความรัก โอ้ ความรักยังไงคุณก็เจอ ยังไงคุณก็ได้เจอคนรักค่ะ จะมีคนมามอบโอกาสดีๆให้คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ถ้าคนมีคู่อยู่แล้ว เราบอกเลยว่าธุรกิจคุณจะรุ่ง แต่ให้รู้เขารู้เรานะคะ บางคนจะได้แต่งงาน ถึงขั้นได้แต่งงาน บางคนไปหาฤกษ์หายามชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ อัศวินนี่คือมามอบความสุขนะคะ โอกาสใหม่ๆด้านการเงินการงานธุรกิจจะมีแต่ความสุข สี่ไม้เท้านั่นเองค่ะ มันจบลงแล้วค่ะ ปัญหาทุกอย่างคุณได้ทลายกำแพงเรียบร้อยแล้วทลายกำแพงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณขอสรุปไว้ตรงนี้เลยว่ากำแพงที่คุณนะคะก่อตั้งมาเหมือนอ่าเขาเรียกว่าประภาคารใช่ไหมคะประภาคารที่มันส่องแสงสว่างนะคะส่งสัญญาณมีไฟประภาคารมันได้ทลายมันได้พลังปลักหักพังเรียบร้อยแล้วชีวิตใหม่ของคุณนับจากนี้มีแต่ความสุขได้เป็นเจ้าคนนายคนแต่คุณต้องฮีลใจตัวเองให้ได้นะคะ The Tower ออกมาย้ำเลยค่ะว่านะคะชีวิตคุณนะคะคุณได้ทลายกำแพงเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะแต่ว่าให้ระวังคำพูดนะคะรู้เขารู้รู้เขารู้เราอยู่กับเพื่อนให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังคำพูดนั่นเองนะคะเพราะว่ามิตรมิตรไม่มีคำว่ามิตรแท้และศัตรูที่ถาวรเหมือนโจโฉกับเล่าปี่นั่นเองนะคะแล้วรวยเหลือๆรวยล้นๆความสุขการงานของคุณจะเข้ามา เราบอกเลยแค่ The Emperor ก็รวยเหลือล้นแล้วความรักเข้ามาก่อนคุณจะทลายความรัก จากนั้นเรื่องการงานความสุขนั่นเองนะคะวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนทำงานในวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบสวยๆเฮงๆรวยๆนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะนะคะ